สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ ยี่สิบเอ็ด Shotgun ข่าวสั้น แปด นาทีนะครับ เย่ ก็วันนี้นะเป็นเอ่อข่าวเช้านะครับประจำวันที่ ห้า เดือน สิบ นะครับมาก็ต้องบอกว่าเอ่อหลักๆก็อาจจะไปอยู่ที่ผลการแข่งขัน ยู ซี แอล นะครับแต่ก็ข่าวก็พอมีบ้างซึ่งก็ต้องบอกว่ามีข่าวใหญ่ด้วยนะบุกโยซาก้าเป็นยังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันแต่ก็เหมือนเดิมนะครับอุ้ยโทษทีก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ พี เค ยี่สิบสี่ นะ พี เค ยี่สิบสี่ นะครับก็พี่ๆคนไหนนะชอบการแข่งขันนะครับก็แอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับผม แอท พี เค ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะ เอ่ออ่ะมาทุกคนเรามาเริ่มกันที่ข่าวกันดีกว่านะครับอันแรกเลยนะครับก็ต้องเริ่มด้วยอันนี้แหละนะครับจริงๆเนี่ยก็จะมีข่าวผู้ชายเยอะมากนะครับแต่ผมมองว่าไม่มีอะไรสำคัญแล้วก็น่ายินดีไปยิ่งกว่าอันนี้อีกแล้วนะครับก็คือนี่เลยคนในภาพอันนี้เลยนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเอาใครวะเนี่ยไม่รู้จักเลยใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับเขาคือลีอาวิลเลียมสันนะครับนะนักฟุตบอลหญิงของทีมเรานั่นเองนะครับนอนนะเมื่อคืนนี้ลีอานะครับเขาเพิ่งได้รางวัลนี่ทุกคนดูดูในภาพสิ เห็นไหม ได้รับรางวัลกับเจ้าชายวิลเลียมนะครับนะเป็นรางวัลเอ่อ โอ บี อี นะครับนะซึ่งรางวัล โอ บี อี เนี่ยนะครับผมก็ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยก็จนมานั่งหาก็คือแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือ รับเครื่องราชนะครับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากจักรวรรดิ จักรวรรดิ จักรวรรดิอังกฤษนะครับก็คือเหมือนกับแบบเหรียญยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับนะโดยลีอาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น ผู้หญิงนะครับนะนักกีฬาหญิงคนแรกของอาร์เซนอลนะที่เคยได้รางวัลนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับทีมเราแล้วก็ตัววิลเลียมสันมากๆนะครับนะเพราะว่า วิลเลียมสันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญนะที่ช่วยให้อังกฤษนะครับนะกลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะหลังจากที่โอ้โหไม่ได้คว้าแชมป์อะไรมานานเลยนะครับทั้งทีมชายและทีมหญิงเนาะก็เมื่อคืนก็ได้มีการมอบเครื่องราชเรียบร้อยนะครับนี่ก็มีภาพประกอบตามนี้เลยนะนี่เห็นไหมไปทั้งครอบครัวเลยนะครับ นี่แล้วก็รับกับ ปรินซ์วิลเลียมโดยตรงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆกับทีมเรานะครับนะเพราะว่า โอ้โหรางวัลแบบนี้มันมันยิ่งใหญ่อยู่แล้วเนาะกับกับคนที่ทำงานหนักมาแบบวิลเลียมสันนะครับยังไงก็ยินดีด้วยนะครับ congratulations นะครับผม อ่ะทีนี้นะครับมากันที่ข่าวต่อไปนะฮะก็คือบุโยซาก้านะครับคือต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับนะจนถึงช่วงเนี้ยตอนเช้าที่อัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ มันมีรายงานออกมาเยอะนะครับว่าซาก้าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับจากทั้งแมตต์ลอจากทั้งนักข่าวสายฝั่งทีมเรานะครับนะว่าซาก้าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับผมซึ่งอาการบาดเจ็บเนี่ยก็คือเป็นอาการบาดเจ็บแฮมสตริงตอนแรกก็แบบเอ้า เจ็บข้อเท้าหรือเปล่า เอ้า เจ็บกล้ามเนื้อหรือเปล่า เจ็บอย่างอื่นหรือเปล่า hamstring เนี่ยไม่ใช่จุดที่เราพูดถึงกันเลยนะตอนแรก แต่ไปไปมาๆบอกว่าเจ็บ hamstring อีกแล้ว ก็เลยแบบเอ้าตกลงเจ็บยังไงกันแน่นะครับนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจนถึงณตอนนี้นะครับนะ มันยังไม่ได้มีการประกาศ Official ออกมา เอ่อ แต่อย่างใดนะครับนะ หรือนัก เอ่อ นักข่าวอย่างแบบเดวิดออนสตีนที่ต้องบอกว่าเหมือนเป็นเหมือน tier หนึ่งของเราเนี่ย ก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงสักเท่าไหร่นะครับนะ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าให้เป็นการตั้งข้อสังเกตไว้ก็แล้วกันนะครับนะ เพราะว่าซาก้าเนี่ยถามว่ามีอาการบาดเจ็บจริงไหม คือตอนนี้น้องมีอาการบาดเจ็บจริงๆนั่นแหละนะครับนะ แต่ว่าเจ็บตรงไหน เจ็บยังไง และจะพักเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าอันนี้มันยังไม่นิ่งนะครับ มันยังไม่นิ่ง ดังนั้นอาจจะต้องรอกันอีกสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าซาก้าเนี่ยจะเจ็บขนาดไหนนะครับนะ แต่ก็เมื่อคืนนะครับ มันก็มีเป็นบทสัมภาษณ์ไว้ของมาร์ตินเอเดการ์ดนะ ที่เขาออกมาพูดถึงบูโยซาก้านะครับ ก็น่ารักดี น่ารักดีนะครับ โอเดการ์ดเนี่ยเขาก็มีได้มีการเล่าให้ถึง เอ่อ ถึงซาก้านะครับ เขาก็บอกว่าเขากับซาก้าเนี่ยเราได้มีการพบเจอกันค่อนข้างบ่อยนะ มันเป็นสปิริตที่ยอดเยี่ยมมากภายในทีมของเรานะครับ บูกโยเนี่ยอาศัยอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้กับผมนะครับ ดังนั้นเราจะได้ เอ่อ เราจึงได้มีการนัดเจอกันบ่อยมากๆนะครับ เพื่อการแบบดูฟุตบอลหรืออะไรทำนองนั้น เราเป็นเพื่อนกันทั้งในและนอกสนามนะครับ โอเดกาจะบอกอีกว่าเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่จะสนิทกับนักเตะหลายคนนะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือบังโมนะ โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่นะครับ เขาก็บอก โอเดกาก็บอกว่าผมเนี่ยจะบอกว่าเอลเนนี่เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทที่สุดของผมในทีมนะครับนะ แล้วก็แต่เอาจริงๆเนี่ยมันก็ยากแหละนะครับ ว่าจะให้พูดว่าแบบ เออให้พูดว่าสนิทกับใครเพียงคนเดียวนะครับ เพราะว่าโอเดกาเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยซี้ทุกคนแหละนะครับ ซาก้าเราเจอเราเจอกันบ่อย ส่วนบังเอลเนี่ยถือว่าน่ารักนะครับนะ ก็เป็นเรื่องดีๆ บันเทิงบันเทิงนะครับนะ กับโอเดกากับซาก้านะครับ เออเนาะก็ โอเดกากับซาก้าเป็นสองคนที่แบบ เก่งที่สุดในทีมของเราก็ว่าได้อะแล้วแบบแม่งมานั่งดูบอลด้วยกันบ่อย น่าจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเยอะอะ เออเออเออก็ถือว่าเจ๋งดีนะครับนะ อ่าแล้วก็อ่าอันนี้เป็นรายงานข่าวอัปเดตนะครับจากเอ่อโรมาโน่นะบอกว่าลีเจมนะครับนะที่ตอนนี้ลีเจมเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บอยู่ใช่ไหมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานว่าลีเจมเนี่ยเหมือนกับว่าจะโดนมีการโดนปรับโดนแบนนะครับจากตอนที่เขาไปบ่นกรรมการเนี่ยแหละนะครับซึ่งก็เป็นตอนที่เจ็บอยู่นะแต่ก็ยังไปบ่นกรรมการล่าสุดก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับนะว่าลีเจมเนี่ยจะโดนแบนทั้งหมดหนึ่งเกมนะครับนะแล้วก็จะโดนปรับอีก เก้าหมื่น ปอนด์นะครับค่าปรับอีก เก้าหมื่น ปอนด์โดนแบนหนึ่งเกมก็แหม ปรับซะเยอะเชียวกับการบ่นนิดๆหน่อยๆแต่ก็ก็อย่างว่านะพรีเมียร์ลีกก็ก็ตามนั้นก็ตามนั้นนะครับนะ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นควันหลงจากประเด็นร้อนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับนะกับเจเกนคล็อปนะครับก็หลังจากที่เราก็ทราบคลิปการตีเส้นผ้าสุดบัดซบใช่ไหมหลังจากที่มิเกลอาร์เตต้าของเรานะครับนะเป็นกุนซือคนที่สองก็ว่าได้ที่ออกมา support เจเกนคล็อปและลิเวอร์พูลมากๆว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนั่นนู่นนี่ก็คือออกมาช่วยด่าเลยอะอาร์เตต้านะครับนะแล้วก็เมื่อคืนเจเกนคล็อปก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาก็พูดถึงแบบนักข่าวก็ถามแบบเออคุณคิดว่าแบบบทลงโทษหรืออะไรที่มันจะ ดูดีดูแฟร์ที่สุดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเจเกนคล็อปเขาก็บอกว่าผมคิดว่านะ บทลงโทษเดียวที่มันจะแฟร์ที่สุดก็คือการกลับมาแข่งกันใหม่นะครับนะโดยจะเป็นการแข่ง replay ไปเลยแต่ผมก็รู้แหละว่าบางคนไม่เกิดขึ้นหรอกเพราะว่ามันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มาก่อนเลยนะครับก็เหมือนกับว่ารู้ทั้งรู้แหละว่ามันไม่ทำหรอกแต่ก็ยังจะพูดว่าแบบเออ ถ้าเกิด replay คงจะแฟร์ที่สุดนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการกดดันเป็นการจิกกัด เอฟ เอ ทางอ้อมนั่นแหละนะครับซึ่งก็ เออตามนั้นแหละนะครับ เอฟ เอ มึงก็ แย่จริงๆอ่ะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือผมเข้าใจนะว่าแบบบางคนอาจจะไม่ชอบลิเวอร์พูลหรือนั่นนู่นนี่นะครับแต่ผมอยากให้แยกแยะเรื่องนี้ ไม่ชอบก็ส่วนไม่ชอบ นะครับแต่ ไอ้การตัดสินผิดพลาดแบบนี้ผมว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครทั้งสิ้นทั้งเราทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูทั้งเชลซีทั้งสเปอร์ทั้งซิตี้ทั้งใครก็ตามแต่ทั้งยี่สิบทีมควรได้รับการตัดสินที่มีระบบมาตรฐานเดียวกันดังนั้นเรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับเจเกนคล็อปมากๆเลยกับสิ่งที่ เอฟ เอ แม่งพลาดนะครับนะแม่งแย่มากๆนะครับเออเนาะ แล้วก็อ่ะทีนี้นะครับมีอีกอันนึงนะครับเป็นอัปเดตเป็นเขาบอกว่าเป็น Exclusive เลยนะจากคริสวิทลีย์นะครับแหมภาพมันไม่ขึ้นนะติดโฆษณาอยู่นะครับก็เป็นรายงานจากวิสลีย์นะครับเขาก็บอกว่าคาโอรุมิโตมะนะครับนะกองกลางปีกเนี่ยปีกตัวลุกตัวจี๊ดของไบรตันนะครับก็ใกล้จะต่อสัญญาใหม่กับไบรตันออกไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะโดยสัญญาในครั้งนี้นะไบรตันจะต่อออกไปยาวถึงห้าปีเลยนะครับซึ่งก็เป็นการแบบเออ ไม่ขายแหละอืมต่อแบบกูไม่ขายอ่ะกูไม่ขายเด็ดขาดอ่ะนะครับนะห้าปีหรือถ้าเกิดจะขายก็คงจะต้องแพงมากๆนะครับแต่ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นการ official แต่อย่างใดเนาะดังนั้นก็ต้องต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนะว่ามิโตมะจะต่อสัญญาไหมแล้วต่อห้าปีจริงหรือเปล่านะครับนะเออ แล้วก็อ่ะอันสุดท้ายนะครับเป็นอัปเดตจากบอลโลกซะหน่อยนะครับก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับนะว่าในปี สองพันสามสิบ นะครับหรืออีกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยนะ เออเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับจะเป็นการจับมือร่วมกันระหว่างโมร็อกโกนะครับสเปนแล้วก็โปรตุเกสนะครับก็จะเป็นแถบๆนั้นน่ะอยู่ติดติดกันใกล้ๆกันนะครับนะก็จะเป็นสาม สามประเทศนี้นะครับที่จะร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับในปี สองพันสามสิบ ก็ต้องบอกว่าเออก็ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับสปงสเปนโมร็อกโกก็เป็น ผมมองว่าบรรยากงบรรยากาศต่างๆก็ดีอยู่แล้วนะครับเช่นกันกับเรื่องของสนามเนี่ยไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะครับลาลิก้าสเปนสนามลีกโปรตุเกสก็ยอดเยี่ยมเสมออยู่แล้วนะครับก็ ถือว่าอ่ะรอดูกันแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับนะกับ FIFA World Cup นะครับนะ อ่ะแล้วก็อันสุดท้ายเออลืมเลยผลการแข่งขันเออนะครับเมื่อคืนแม่งช็อกโลกเลยฮะ นิวคาสเซิลครับ ชนะ เปเจ สี่หนึ่ง เชี่ยแม่ง โหดจัดเลยอ่ะ โหดจัดเลยอ่ะ นิวนำไปก่อนนะครับนะจากอัลมิรอนแดนเบิร์นแล้วก็ชอนลองสตาฟนะครับเปเจตีไข่แตกมาจากลูก้าเอลองเดสนะแต่ว่านิวบอกแล้วไงอ่ะกูฝังเลย สี่หนึ่ง นะครับนะจากฟาเบียนแชร์นะครับ ว้าวเก่งมากเก่งมากๆเก่งมากๆนิวคาสเซิลผมยังไม่ได้ดูไฮไลท์ยังไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าแบบมันเป็นอีท่าไหนนะครับแต่ด้วยผลการแข่งขันแบบนี้แม่งไม่ธรรมดาแล้วนะครับ อย่างคู่อื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับนะเซลติกแพ้ลาซิโอ หนึ่งสอง นะครับมิลานกับดอร์ทมุนด์เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะเออ เลสตาเบลเกตใช่ไหมก็เสมอกับยังบอย สองสอง นะครับแมนซิตี้ก็บุกไปชนะไลสิบ สามหนึ่ง นะฮะบาซ่าชนะไปเออปอโต้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนคู่อื่นๆมีอีกไหมวะ คู่อื่นๆคู่อื่นๆอืมอันนี้ใช่ไหมก็ก็จะเป็นพวกแบบแอตเลติโกมาดริดนะครับชนะฟีนูสามสอง แล้วก็รอยัลแอนต์เวิร์ปนะครับแพ้ชัตตาร์โดเนต สามสอง เออก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับรายการข่าวเช้าเนาะยังไงก็เออ ขอให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วันที่ดีของทุกคนกันแล้วกันนะวันนี้วันพฤหัสแล้วเดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นวันนี้ตอนแรกผม ตั้งใจว่าจะเตรียมเรื่องไว้คุยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าล่าสุดเหมือนเจอเรื่องใหม่มาที่น่าสนใจก็เดี๋ยวยังไงจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มด้วยนะครับนะโอเควันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนเจอกันตอนเย็นไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ